สวัสดีค่ะ พี พลัส แปดสิบเก้า Thailand คลิปนี้นะคะ แอดจะมาสอนวิธีการสมัคร โปรเน็ต Ais วันทูคอล ในแบบราย สามสิบ วัน ซึ่งเป็นเน็ตเร็ว หก เมก ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท ต่อ สามสิบ วัน และก็สมัครได้ทั้งลูกค้าเก่าและก็ลูกค้าใหม่ที่เป็นระบบเติมเงินนะคะ และคุณผู้ชมอาจจะมีคำถามว่าทำไมเน็ตเร็วสำหรับลูกค้าเก่า หก เมก ราคาถึงแพงจัง คำตอบก็คือเน็ตเร็ว หก เมก ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทที่แพงนะคะ เป็นเพราะว่าเน็ตแบบนี้นะคะ ไม่มีการจำกัดในการใช้งานเน็ตนะคะ จะไม่มีการจำกัดการใช้ฮอตสปอต เราสามารถใช้งาน BitTorrent ก็คือสามารถที่จะใช้เน็ตได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ โดยที่เราจะไม่โดนตัดเน็ตนะคะ และก็จะมีการใช้เน็ตแบบฟรีสไตล์นะคะ ก็คือเราจะใช้ในการโหลดไฟล์หนักๆ หรือว่าใช้ฮอตสปอตแบบเยอะๆ หลายๆ เครื่องก็สามารถทำได้นะคะ นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเน็ตของลูกค้าเก่าถึงมีราคาแพงนะคะ นั่นก็คือการใช้งานเน็ตจะไม่มีขีดจำกัดนั่นเองนะคะ สามารถใช้งานได้ฟรีสไตล์เลยนะคะ ต่อมาเราจะมาดูเงื่อนไขในการสมัครกันนะคะ ซิมที่สามารถสมัครโปรเน็ตนี้ได้ สมัครได้ทั้งซิมใหม่และก็ซิมเก่าที่เป็นระบบเติมเงินนะคะ ส่วนซิมระบบรายเดือนจะสมัครไม่ได้นะคะ ต่อมาเป็นรายละเอียดของโปรเน็ตนี้นะคะ เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หก เมกต่อวินาที เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ เล่นได้ตลอดอายุการใช้งานนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ โปรนี้จะไม่มีการโทรฟรีนะคะ ไม่มีการโทรฟรีทั้งในและก็นอกเครือข่ายนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ และก็โปรนี้ไม่มี Wi-Fi ฟรีนะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะใช้ Wi-Fi ฟรี ก็ให้เราสมัครโปร Wi-Fi ซึ่งมีให้สมัครในช่องของแอดเองนะคะ ต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งานก็ สามสิบ วันนะคะ หรือ หนึ่ง เดือน รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าบาท ห้า สตางค์ต่อครั้งต่อ สามสิบ วัน และโปรนี้นะคะ เป็นการสมัครรายครั้งไม่มีการต่ออายุอัตโนมัติ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ กดรหัสสมัครด้วยตัวเองได้เลย สมัครกด ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง ดอกจันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สี่เหลี่ยม โทรออกค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดโปรเน็ตใหม่ๆจากช่องเรา อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดโปรเน็ตใหม่ๆจากช่องเราค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ